ฟ้าเหลี่ยมแผล็บๆ เลยครับ มืดมาแหล่มาแล้ว
ฝนตกแฮงหลายจ้า ตกจนว่าน้ำหงน้ำมากเลย แฮงคัก พี่ตุ้มออกไปไต่อึ่งจ้า ไปไต่อึ่ง ไต่กบ ไต่เขียด บ่ให้แพรวไปนำ ฝนเพิ่งจะค่อยลงเมื่อกี้นี่จ้า บ่รู้ว่าจะมีแต้มกลับมาบ่ นอนถ่านั่งถ่าทุกมื้อจ้า รอบรรยากาศแบบนี้มาโดนแล้ว ถ่ามาเบิ่งนำพี่ตุ้มเนาะจ้า คิดว่าสักพักก็คงจะกลับมา
เก็บตกครับ เอาอึ่งที่เฮาจับมาได้มาล่อเอา อยู่ในนี้มีประมาณห้าหกตัวนี่แหละครับ ฮ้องอกอกอกอยู่นี่ ล่อได้ผล <laughs> ลงมาเรื่อยๆ หนองนี่หนองที่ว่ามาเอาปลาขวัญล่าสุดเนาะครับเนาะ น้ำเต็มเลย ฝนแรกของปี <laughs> อย่าย่างลงไปเด้อ มันหล่มนะ <laughs> บ่กล้าออกมาทีแรกครับ ใจจดใจจ่อ บัดสุดท้ายตัดสินใจออกมา บ่ได้เอากล้องไปนำบัดนี้ ย้านฟ้าก็พร้อมกัน <laughs> นี่ครับ ลอยหัวขึ้นมาแล้ว อยู่หม่องไฟผมเห็นบ่นี่ นี่นะ นะครับ ตัวหนึ่ง พุ้นตัวหนึ่ง ลงไปแล้ว แล้วสิตักเอาบ่ อ๋อ นี่ นี่ เอา ตักเบิ่งดู ฮึบ ได้บ่ เรียบร้อย อ้าว <laughs> โดดออกจ้อย มันปิ้น
มาตักปิ้น
เดี๋ยวรอให้เขาฮ้องอีกก่อน ฝนแรกก็หมานอยู่ครับ ฝนแรก น้องแพรวก็ถ่าก่อน ให้เขาขึ้นมาก่อน ป๊าด เสียงอึ่งฮ้องอยู่เทิงโคกครับ แตกแซวเลย คนเอาบ่ได้ มันฮกเนาะครับเนาะ ฮกแล้วก็น้ำเลิกน้ำหยัง คนเอาบ่ได้บัดนี้ ฮ้องแซวสะ โอ้ หลายตัวอยู่เด้นี่ พอได้ยินเสียงเฮาล่อนำ มันมาเรื่อยครับ พุ้น นี่น้องแพรว เห็นบ่อึ่งน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ฮึบ เออ มาให้เบิ่งแหน่ นี่ครับ ผลงานเฮา ผลงานน้องแพรวตัก <laughs> อันนี้เป็นตัวเถิกเนาะครับ ตัวเถิกตัวผู้ ฮ้องเอิ้นตัวแม่ นี่ครับ กล้องก็บ่โฟกัสให้ผมเลย นี่ครับ ข้างหน้าเขา <laughs> ตัวเถิกนี่ผมจะบ่เอาไปหมดเนาะครับ ผมจะให้เขาไว้ผสมพันธุ์นำ แต่ว่าพูดถึงอึ่งบ่ทันได้ออกเต็มที่หรอกครับ น้ำมันยังบ่ทันได้หง ทันได้ท่วมคักเนาะ น้ำคลองน้ำหยังนี่ก็บ่ทันได้มีน้ำเลยครับ เขาอาจจะออกอยู่ เพราะว่าฝนเซาไวโพด คุณน้องแพรวเห็นบ่ บ่ทันแล้ว คุณตัวหนึ่งน้องแพรว เรื่องโคกคุณ นี่ครับ ผลงาน ผลงานมื้อนี้ น่าจะประมาณ 3-4 โล ได้อยู่ดอกครับ ได้กบสามโตเนาะ กบก็โตใหญ่ๆ เลย โอ้ สุดยอด ยกขึ้นเบิ่งดูล่ะน้องแพรว
ได้ไปลุยน้ำอีกแล้ว
นี่ โอ้ย กบ
กบแม่
กบตัวนี้ <laughs> กบเฒ่าครับ เอา น้องแพรวอย่ายกขึ้นสูง เขาอยู่ทับกัน
หนักเติบ
บ่ต่ำกว่า 4 โลดอก เฮาหมาน
หมาน หมาน หมาน
ฝนแรก
ฝนแรกของปี
สมที่รอคอยอยู่ครับ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะมีอีกอยู่ครับ น่าจะมีออกมาอีก แต่ว่าเฮาก็รอฝนอีกหัวหนึ่งพุ้นละ คันแม่นเขาตกคักๆ หรือว่าตกช่วงยามมื้อคืนจั่งจะได้เก็บเนาะครับ
เสียดายบ่ได้ไปไต่นำ ย้อนฝนแฮง
ฝนแฮงฟ้าแฮง บ่ให้ไปนำดอกครับ อันตราย <laughs> ถ้าไปผู้เดียวก็ระแวงอยู่ <laughs> ฝนใหม่ฟ้าใหม่พร้อม คันบ่ไปก็บ่ได้กินครับ
ใส่ชุดนอน มาจับอึ่ง <laughs> ชุดนอนบ่ได้นอน <laughs> ขอบอยากมาหลายจ้า อยู่หน้าบ้านพี่ตุ้มเลยให้ออกมา เริ่มมีลมแล้ว เอิ้น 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 เอิ้นกันออกมา ฮ้องเอิ้นกันออกมา ฮะ <laughs> น้ำมันขุ่น น้ำมันขุ่น ฝนแฮง เฮาได้หลายแล้ว ได้ไปอยู่ไปกินคักเติบแล้วจ้า พอแล้ว เอาไว้ให้เขาออกมาใหม่ ตัวเถิกเฮาก็เอาไว้ให้เขาผสมพันธุ์ เอิ้นกันออกมา ออกลูกแพร่พันธุ์ไปเนาะ
แม่น เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกบอยู่ทุ่งนาเฮาลองเบิ่งครับ คันเทื่อมีกบเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
เดี๋ยวคันมีก็จะเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับ แต่ว่าจะไปผู้เดียวหั่นละ บ่ให้น้องแพรวไปนำดอก
อีกแล้ว
เพราะนั้นนาไอ้เพิ่งดันใหม่ๆ <laughs> ไปเฮา ไปได้เฮ็ดเมนูแซ่บๆ
ซดน้ำฮ้อนๆ มื้ออื่นเช้าเนาะ
เออ ซดน้ำ โอ้ย
ยิ้มปุยๆ เลยจ้ะ ได้กินสมใจอยาก สมกับที่เฮารอ
พาไปไต่กบครับ ผมคิดว่าผมเห็นตากบแล้วหั่น แม่นบ่ เป็นตากบแท้ๆ ล่ะ แต่ว่ามันคือบ่เมียบ ไปเบิ่งนำกันครับ กบฝนแรกครับ อู้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง เดี๋ยว ผมวางของก่อน มันหนักครับ มันก็บ่แคปานใดดอก ฝนใหม่ ฟ้าใหม่ หมอบ หมอบแล้ว หมอบแล้ว นี่ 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 มันใหญ่เบิ่งชัดๆ เห็นบ่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่บ่แม่นกบเลี้ยงนะครับ กบธรรมชาติ บ่แคะ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาจากจำศีลครับ เรียบร้อย หนึ่งแต้มครับ เพิ่มมาอีก สวยๆ เอา เดี๋ยวผมจะพาไปรอเบิ่งอีก อยู่ในนี่สามแต้มครับ ไป เข้าไป โอ้ สวยงาม ไปอีกครับ คิดว่าน่าจะมีหลายอยู่ นำนา ดินแห้งไถใหม่ๆ บัดนี้ ได้การเลย ได้ยินเสียงฮ้องอยู่ทางนาหน้าพุ้นครับ เดี๋ยวข้ามไป คันแม่นฝนตกรินๆ นี่ แฮ่งจะจับง่าย อู้ พุ้น ตัวหนึ่งครับ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ หมอบแล้วครับ หมอบแล้ว แต่ว่าคิดว่าน่าจะอยู่ อยู่ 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 เอาลุ้นเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวใหญ่คือตัวน้อย ตาเหลี่ยมๆ แม่นแท้ กบใหญ่กบน้อยครับ ลุ้น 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 นำกันใกล้ๆ แม่นบ่ นี่กบมือเขียด กบน้อยบ่ เฮ้ย บ่น้อยนะครับ ตัวงามอยู่ นี่ครับพี่น้อง เห็นล่ะ นี่ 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 เห็นบ่ครับ เนียนเลย นี่ มาอีกแต้มหนึ่งครับ โอ้ หมาน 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 สวยๆ งามๆ บ่แคครับ บ่แค ปื๊ด ตัวนี้ครับ ว่ามันกบเฒ่า เปียดๆ อยู่บัดนี้ พุ้นตัวหนึ่งอยู่ในน้ำพุ้น นั่น เฮ้ย มันจะเต้นข้ามไปทางพุ้นครับ โอ้ ตัวใหญ่แฮงตัวนี้ นั่น เฮ้ย ไป ข้ามก่อนครับ ข้ามฮั้ว พี่น้องเห็นตาเหลี่ยมๆ บ่ครับ อยู่ไฟผมมัน อัน อยู่กลางไฟเลยนะ ไปเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยววางถุงก่อนครับ อุ้ย ใหญ่เลยครับ ใหญ่เลย มันก็ซัด มันก็ซัด เรียบร้อยครับ สาม หมานหมาน มันหมาน ตัวนั้นแฮงตัวใหญ่ แต่ว่าน้ำมันเลิก บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปหาอีกเรื่อยๆ แหมาหว่านบ่เหรอ <laughs> อุ้ย พุ้น อยู่ฝั่งน้ำพุ้นก็มีครับ หลายหลาย เฮ้ย ปาด อันนี้แฮงโตใหญ่ครับพี่น้อง มันเต้นออกไปข้างนอกแล้ว เมีบ เมีบแล้วครับ เมีบแล้ว ขอให้อย่าเต้นกลับขึ้นมาหาน้ำก็พอ ผมคลาดสายตาบ่ได้เลยครับ เพราะว่าต้องเพ่งเล็งไว้ เขาสั่นกบเขาจะหนี นี่ครับ ใหญ่เลย ใหญ่เลยตัวนี้ เดี๋ยววางถุงแยงก่อน เมีบแล้วครับ นี่ครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่หนี กบฝนแรกนี่ ดูครับ อึ๊บ อื้อหือ สุดยอด หมานหมาน ไปครับ เรื่อยๆ พุ้นตัวหนึ่ง อุ้ย หลายแฮงพี่น้อง อุ้ย ใส่นอบัดนี้ คลาดสายตาน้อยเดียว พุ้นครับ อุ้ย ตาบักใหญ่เลยพี่น้อง ตาใหญ่ ตาใหญ่ตัวนี้ เอา เหมือนครับ อุ้ย งามงามครับ กบตัวนี้ เบิ่งหัวมัน เห็นบ่น้อ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ หมอบแล้ว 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 น้องมึง นี่ จ๋าๆเลยครับ นี่ โอ้โห สุดยอด เหลืองๆจังซี่บ่แม่นกบไอ้เลี้ยงนี่ครับ กบนา <laughs> ตัวนี้แฮงตัวใหญ่ ตาใหญ่จังซี่ บ่มีพลาดครับ ไปไปไป ลุยลุยลุย เมีบแล้วครับ เมีบแล้ว เสียละ เสียน้อพี่น้องเอ้ย หาก่อนครับ หาก่อน เมีบลงนี่แล้วเมื่อกี้นั่น อย่าเสีย อย่าเสีย ต้องหาดีๆครับ มันมีเฟียง เสียละ เนียนนี่เพิ่นมุดเข้าไปในเฟียง ผมละสายตาไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าอยู่นี่แหละครับ อยู่นี่แหละ ย่างกายบ่ เฮ้ย จั่งใด โอ้ นี่เด้ นี่เด้ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ ไล่ๆ นี่ เรียบร้อย โอ้โห สุดยอดครับ เอียบๆเลย แต่ละตัว เออ คักๆ ไปต่อครับ ยังอ้อมท่งกลับไปกลับมาอยู่นี่ สิบ่เต็มของอยู่บ่ โอ้ กบตัวหนึ่งครับ ไกลเติบ คิดว่าแม่นแท้ ตาบักใหญ่บัดนี้ เอา ลุ้นเบิ่งนำกันครับ ไปอยู่ไกลหมู่แท้ เอฟอยู่ตัวนี้ก็ได้ เห็นแล้วเพ่งเล็งเลยครับ คันยามเฮาเห็นแล้วเนาะ มันจะเป็นตาเหลี่ยมๆ นะครับ บ่ได้ตาแดงคือตาเขียดนะ ตาเหลี่ยมๆ โอ้ ใหญ่ๆ พี่น้อง ใหญ่ เหลืองอุ้ยหุยเลย อุ้ย อย่าโดด อย่าโดด โดดก็ไปบ่ได้แล้วครับ เพราะว่ามีแต่ป่าเขา พี่น้องไปแล้ว นี่ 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 เห็นไหมครับ นี่ เน้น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  อึ๊บ อื้อหือ แต่ละตัว อู้ มันซ่อนครับ หมานหมาน เอฟเอฟทั้งนั้นเลย อยู่ทางหน้าเฮาครับ เต้นมาหา <laughs> เพิ่นได้ยินเสียงอยู่ในของห้อง เพิ่นเต้นมาครับ โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่ทุกตัวเลย เอฟเอฟเลยครับ โอ้ ตัวนี้ไหม อ่อนซ้อน เห็นไหมครับ หมอบแล้ว หมอบแล้ว เบิ่งใกล้ๆ ครับ เบิ่งใกล้ๆ นี่ สุดยอดแต่ละตัว หมานหมานหมาน นี่ เอฟเอฟทั้งนั้นครับ สามตัวโล อยู่ในไฮ่นี่ประมาณสามตัวครับ แล้วก็อยู่ฝั่งทางพุ้น หลายแฮง แต่ว่าเอาบ่ได้ น้ำมันหลาย ก็ปล่อยไว้นี่แหละครับ เอาไว้ให้เขาไข่ ให้เขาไข่ ให้เขาผสมพันธุ์ จะได้มีฮวก แล้วก็จะได้มีกบให้เฮาใส่ หาอยู่หากินเวลาลงนาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ว่าจะพอแล้วล่ะครับ ได้หลายแต้มแล้ว ถ่ายแหน่ บ่ได้ถ่ายแหน่พุ้นล่ะครับ นี่ครับ ผลงานเฮา อาญาเลยพี่น้องเอ้ย โคตรหมาน <laughs> ต้องใส่คำนี้ครับ เอา จะอย่าขึ้นกันไหมล่ะ อายเพิ่น <laughs> หนึ่ง โอ้ ผมนับบ่ได้ มันโตใหญ่แฮงแล้วก็ดิ้นดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวเอาคร่าวๆ นะครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 โตครับ สุดยอด อยู่ในนี่บ่ต่ำกว่า 3 โลครับ อยู่ในนี่เนาะ โอ้ คักๆ พอแล้วล่ะครับ กบนี่น่าจะเอาไปขาย ขายนำ กินนำเนาะครับเนาะ ได้ทั้งกบทั้งอึ่งเนาะ กลับบ้านกันครับ บ๊ายบาย กะปูน้อย <laughs> ฝนรินแล้วครับ เริ่มริน เริ่มตกแฮงแล้ว พ้อกันมื้อเช้าครับ เฮ็ดเมนูกินแซ่บๆ โอ้ นี่ตัวหนึ่งครับ ตาเหลี่ยมมาบเลย นี่ โอ้ อยู่นี่น้ำตื้นครับ น่าจะเอาได้อยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปจับเบิ่ง น้ำตื้น เอาง่ายพร้อม ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้ก็ได้ ยังตอมออยู่บัดนี้ เห็นไหมครับ เนียน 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 มันคิดว่าสิบ่เห็นนี่นี่ อุ้ย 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 นี่ครับ เรียบร้อย นี่ เอา หมาน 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 ตื่มกัน โอ้ หลาย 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 หลาย
หม้อเริ่มเดือดแล้ว เอาอึ่งลงไปเลยครับ อึ่งนี่ผมต้มล้างคาวล้างอิหยังออกแล้วเนาะครับ บ่แม่นต้มดอก ลวก พอลวกๆ นี่แหละครับ เพราะว่าเขาจะมีคราบคาวติดโต เราก็ต้องลวกก่อน แล้วก็มาล้างออกครับ จั่งจะบ่คาวเนาะ ลงไปเลย ต้มให้เปื่อยๆ ต้มส้มใบมะขามครับ เน้นแต่แม่ไข่อย่างเดียวเลย ปรุงครับ บ่ได้ใส่หยังมากมายครับ สำหรับผม เกลือ ผงปรุงรส รสดี ส่ำนั้นแหละครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายนัวครับ ต้มให้เปื่อยๆ จั่งใส่บักขามอ่อนทีหลังครับ ค่ำมาแลงมาเย็นเย็นครับ คือกับฝนจะตกอีกนี่ละ น้ำก็ยังโห้งอยู่ครับ คิดว่าคันแม่นมีฝนมาอีกนี่ โอ้ ได้การเลย ผมจะพาไปหาไต่กบอีกครับ บรรยากาศดีหลายครับ หลังสงกรานต์นี่น่าจะได้หว่านแล้ว พื้นดินก็จะเริ่มเขียว เห็นข้าว ลื่นหูลื่นตา งามหูงามตาแล้วครับบาดนี้ เปื่อยแล้วครับ เอาใบมะขามลงไป แบบส้มๆ ไปเลย จั่งสะใจ รออีกจักหน่อยปรุงได้เลยครับ เปื่อยดีปานหยังครับ ใช้เวลาตุ๋นไว้นี่น่าจะ 30 นาทีได้ ตุ๋นถ่านบาดนี้ โอ้ โอ้ หอมหอม ว่าแต่มีน้ำมีฝน แนวอยู่แนวกินเฮาก็บ่อึดบ่อยากครับ เป็นจั่งใด <laughs> ลองคอจวดๆ เลย
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
กินข้าวแลงนำกันครับ แซ่บๆ อึ่งแรกของปีของฤดูกาล ฝนแรกก็ได้กินเลย ปกตินี่คันแม่นฝนมาแฮงๆ ส่วนมากเขาจะตกยามมื้อเว็นก่อนครับ ปีนี้มาก็มาช่วงยามมื้อคืนเลย ก็เลยได้กินเลย <laughs> ทนฟ้าทนฝนออกไป <laughs>
แซ่บแฮง
กินหลายๆ พุ้นน่ะ โอ้ย ไข่เขาครับ อื้อหือ เน้นๆ เลย อึ่งชุดแรกนี่ เขาจำศีลอยู่ในดินครับ บัดทีนี้เขาบ่ทันได้กินแมง บ่ทันกินหยังเนาะ เขากินเบิดโตก็ได้ครับ แต่ว่าชุดที่สองนี่อาจจะมีแมงแหน่ มันดีบ่น้องแพรว
มัน
สุดยอด เปื่อยดีพร้อม
ทั้งมันทั้งฮ้อน
อึ่งไข่นี่กินได้อยู่ประมาณสามหนครับ แล้วก็จะเปิดจักหน่อย <laughs> เพราะว่าเมา <laughs> เมาไข่ อ้วนๆ ตุบเลย โอ้ คันบ่ตีว่าโตใหญ่นี่มุมเป็นโตเลยนี่ กินกับแจ่วพริกผงมัน โอ้ย เข้ากันดีปานหยังครับ น้ำต้มอึ่งเฮ็ดแจ่วพริกผง สุดยอด ยำดูใส่กันเลยน้องแพรว กรุบๆ อยู่ในถ้วยนี่ คันแม่นประมาณห้าโตนะครับ ตามร้านอาหารดังๆ แน่ก็อยู่ประมาณ 300-400 พุ้นเด้เนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
ราคานี่เลยอึ่งไข่ หากินยากครับ บ่รู้ว่าไอ้ทางบ้านพี่น้องพากันได้กินยังเลยครับ ส่วนมากฝนจะลงอีสานใต้ซะส่วนหลาย โอ้ ฝน กบฮ้องตัวน้องแพรว บ่ได้ไปไต่กบอีกบ่เฮาบาดมื้อแลง
กบ เพิ่นได้กินดินกินฝน
แซ่บ พี่น้องทางอีสานใต้จะได้กินหลายแล้วล่ะ เพราะว่าฝนหนักทางนั้น <laughs> ว่าจะมาฮอดเฮา แล่นอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ <laughs> บางพื้นที่ก็บ่มีเนาะครับ ลูกคำนี้ก็แซ่บคำนั้นเว้ย กินอะไรน้องแพรว
ปังปอนกินบ่ได้
เออ กินบ่ได้ลูก เดี๋ยวรอบหน้า คันแม่นบ่มีฟ้าแฮง ก็จะพาน้องแพรวไปเก็บบรรยากาศม่วนๆ มาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ปีกายนั้นก็ได้ไปนำอยู่เดะล่ะเนาะ <laughs> ปีกายนั้นได้ไปนำอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันฝนแรกครับ ฝนแรกก็บ่อยากให้ไปนำ เรื่องย้านฟ้าย้านฝน แต่ผมก็ยังย้านคือกันแหละ แต่ก็อยากได้ <laughs> ความอยากได้เนาะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขออนุญาตกินข้าวกันครับ มื้อนี้ก็ขอลาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อยากกินไข่อึ่งว่ะ ปังปอนอยากกินไข่อึ่งว่ะ